สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะเฮาก็มาพ้อกันอีกนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2564 นะครับผมสำหรับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขล่างเนาะครับเนาะสำหรับเลขล่างเฮามื้อนี้เฮาสิมาจับคู่นะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมอันนี้เป็นสูตรที่1เนาะครับสูตรที่1ส่วนมากก็สูตรที่1นี่เขาสิเข้าหลัก10เนาะครับผม เขาสิเขาหลักสิบเขามาหลายงวดแล้วนะครับเขามาหลายงวดแล้วหลักสิบ สิได้เลข4โตนะครับผมจังหวดนี้ได้1 2 3 4นะครับ ก็มาเขาเลข1เขาที่หลักสิบล่างนะครับอันนี้ก็ได้1 2 3 4อีกนะครับแล้วก็เลข4เนี่ยมาเขาที่หลักสิบล่างนะครับผมได้9012เลข1ก็มาเขาหลักสิบล่างออก17นะครับเนาะงวดต่อมาเนี่ยก็0 1 2 3เลข2ก็มาเขาที่หลัก10ล่างออก29นะครับผมแล้วงวดต่อมาได้7 8 9 0นะครับจังว่างวดจังสี่มันก็สิมาน้ำกันนะครับเพราะว่าเลข7เขาที่หลัก10ล่างนะครับเลข0ก็มาน้ำนะครับอยู่ น้ำกันนี่นะครับผม ส่วนมากก็สิมาตัวเดียวแต่ว่ามา2ตัวก็มีเป็นบางงวดนะครับเนาะแต่ว่าเฮาสิมาจับเอาเฉพาะหลัก10นะครับผม งวดต่อมานี่ก็5 6 7 8นะครับเลข6นี่ก็เข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับผม งวดต่อมานี่ก็0 1 2 3นะครับแต่งวดนี้ก็สิมาน้ำกันนะครับเลข2ก็สิเข้าไปที่หลัก10ล่างแต่ว่าเลข3นี่ก็มาน้ำกันในสูตรนี้นะครับผมแต่ว่า งวดต่อมานี่ก็ได้6 7 8 9นะครับ เลข7นี่เข้าที่หลัก10ล่างแต่ว่าเลข9นี่ก็มานํนะครับเลข4โตนะครับผม แต่ว่าเขาจับตัวหลัก10เนาะ สำหรับงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา นี่ครับงวดวันที่16กันยายนนะครับที่ผ่านมานี่ ได้0 1 2 3นะครับ แล้วเลข0นี่ครับมีงวดนี้งวดแรกนะครับที่เขามาที่หลักหน่วยนะครับ เขามาที่หลักหน่วยล่าง แล้วสำหรับ งวดวันที่1ตุลาคมที่ฮอดนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมได้1 2 3 4ได้เลข4ตัวนะครับ1 2 3 4มันสิมาหลักหน่วยอีกบ่ หรือว่ามันสิมาหลัก10นะครับปกติมาหลัก10เด้นะครับแต่ว่ามีงวดแรกนี่ที่มาหลักหน่วยเนาะเลข0เนาะ นะครับผม แล้วบานที่นี่สำหรับสูตรที่2นะครับ เอาเข้าไปเบิ่งอีกสูตร เอาไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก่อนนะครับเฮาสิเห็นว่าเอาเลข1นะครับเลข1ตัวนี้มันสิมาส้นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเลขที่ สูตรเด่นบนล่างตัวเดียวชนแล้วมานะครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับไปทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับเฮาสิเห็นว่าเฮาเห็นออกมาแล้วในวันนี้มันไปชนที่เลข1นะครับอันนี้สูตรของเขาก็คือชนแล้วมานะครับมาแน่นอนกันชนแล้วนะครับแต่ว่าจักสิไปลักใดขอบ่รู้เด้อนะครับแต่ว่าเลข1ตัวนี้เขามาส้นที่เลข1ตัวนี้นะครับเด้อมาส้นเลข1ตัวนี้เฮาสิจับเลขตัวนี้ เอาตัวเดียวนะครับ1 2 3 4ส้นเลข1แล้วนะครับเฮาเด่นเฮาให้เด่นไปที่1นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ส้นนะครับ แล้วเฮามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับผมอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้บ่แม่นเลขล่างนะครับเป็นสูตรเลขบนหน่วยบนนะครับเขาสิเขาเลขหน่วยบนมาตลอดตลอดนะครับเขาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะครับแต่ว่างวดล่าสุดนี่คืองวดวันที่16 กันยายนที่ผ่านมานี่ได้79012แต่ว่ามันเป็นเลขบนนะครับ เลขบนบ่มีจักโตอยู่นี่ มาออกเลขล่างทั้งคู่เลข90นะครับเนาะนะครับเนาะเทิงหลักสิบหลักหน่วยมาเข้าที่เลขล่างนะครับงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดวันที่1 ตุลาคมสิฮอดนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับได้91034นะครับ91034แล้วบานเลข1ตัวนี้นะครับเลข1ตัวนี้มันก็มาส้นหลักสิบล่างแล้วครับ นี่ครับมันมาส้นหลักสิบล่างนะครับเนาะ แล้วก็มาส้นตัวนี้พร้อมนะครับผมมีแต่เลข1ลายใส่อยู่บ้านนะครับผม จักสิเอ็ดจังใดมันสิมาบ่ล่ะคือหลายแท้ มีแต่เลข1เด้อบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจังใดบ้าน อันนี้ปักหลักนะครับกับบ่ปักหลักดอกมันเข้ามาหลักหน่วยแต่ว่ามันมาส้นนี่ครับเลข1นี่ก็มาส้นนะครับนี่หลักสิบบนงวดก่อนเข้าทั้ง2ตัวนะครับงวดนี้มาส้นเลข1คนนี้ส้นเด่นตัวนี้นะครับผมตัวนี้3สูตรนี่ส้นกันไปที่เลข1นะครับผม อันนี้เลข1เนาะ แล้วบานที่นี่เฮาก็เลยสิจับเอา1 2 3 4เด่นไปที่เลข1นะครับผมสำหรับ หลักสิบเฮาได้แล้วเด้อบัดเด้อเฮาได้แล้ว10จัก10 10สิหน่วยละ มันไปหน่วยก็มีเนาะหาลังเทียก็ได้1 2 3 4ได้ไปแล้วสำหรับสูตรที่1นะครับชุดที่1นะครับสำหรับชุดที่2ก็คือสูตรที่2นะครับสูตรนี้เป็นสูตรอมตะนะครับ สูตรที่เขามาตลอดเลข3ตัวนี่นะครับเลขล่างนะครับผม จักสิไปมันเข่า10เข่าหน่วยนะครับมันที่เข่ามาจังสี่นะครับจังได้6 7 1สิก็6เข่าหน่วยล่างสินะครับ ก็ได้1 0 1 5นะครับเลข1ก็สิเข่าที่หลัก10ล่างนะครับผม ได้904เลข4ก็สิเข่าที่หน่วยล่างนะครับผม อันนี้ก็ได้904เลข4ก็มาเข่าหลัก10ล่างนะครับผมอันนี้ได้782นะครับ7ก็มาเข่าหลักหน่วยนะครับ ได้782อีกเลข2เข่าหลัก10สลับกันไปจังสี่เนาะครับเนาะ แล้วการงวดนี้ได้904นะเลข0กับเขาที่หลักหน่วยล่างนะครับออก70เนาะนี่ครับออก70เนาะงวดต่อมานี่นะครับผม เขาแจก0งวดต่อมานี่ได้893นะครับ เลข9ก็ไปเขาหลักหน่วยล่างนะครับผมอันนี้ได้782นะครับเลข2เนี่ยเขาหลัก10ล่างนะครับผม แล้วก็งวดต่อมาได้237นะครับ237เลข7นี่ก็ไปเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับผมก็ที่สลับกันไปแบบนี้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานี่นะครับ ได้893นะครับ893นี่เป็นการผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เนาะครับเนาะผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยเพราะว่าเลขส้นเก่าแต่ว่าบ่เอานะครับบ่เอาดับพะนะเฮ้ยเลขดับประสันไผผ้าวาละบานพี่น้องแมวเอ้ย เลขดับจังไดมัน มาทั้ง2ตัวเลย ดับ0กับ9พะนะพะนะ บานนี้ผมก็สิบ่ใส่นะครับเลขดับบ่ใส่เฮามักเลขเด่นหรือว่าเฮาได้เลขเด่นตัวใดเฮาจับออกมาเลยนะครับบ่เกี่ยวกับดับเด้อบานเด้อพี่น้องเอ้ยบานเด้อขอ เพื่อนๆให้ ขอโทษหลายๆเนาะครับน้องวันที่ผ่านมานะจับเลขมั่วจับเลขบ่ถึกแต่ว่ามันก็ไปถึกอยู่เพราะว่าเลข3มันไปเข้าเลขบนนะครับหลัก10บนก็มาจับเอาเลข3ก็เลยได้น้ำจักหน่อยนะครับผม แต่ว่างวดนี้เฮาก็เลยเอาสูตรที่ประจำตัวของเขาก็คือสูตรส้นนะครับเอามาใส่งวดนี้นะครับนะครับเพราะว่าเพื่อว่ามันสิเป็นตัวเด่นให้นะครับถ้ามันส้นแล้วมันก็เป็นเรื่องคือกันนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าส่วนมากที่ผ่านมานะมันบ่ส้นนะครับตัวนี้มาเด่นตัวสูตรส้นคือตัวนี้นะครับมันก็ไปตัวอื่นไปบ่คือกันจักตัวที่ได้มานี่ผมก็เลยเบรกมันไว้ซะก่อนพักไว้นะพักสูตรไว้นะครับเนาะ แล้วบานที่นี่มาฮอดงวดนี้มาส้นแล้วนะครับส้นงวดนี้นะครับ มาส้นเลข9นี่ครับเลข8เลข9นะครับงวดว่าหันส้น2ตัวเด้นะครับผมเสียแจ้งให้ทราบแบบชัดๆเลยส้น2ตัว8กับ9ส้นเลขล่าง8กับ9 2ตัวจับเอา2ตัวนะครับ เลข9นี่ก็มา เต็มๆนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเฮาเฮ็ดออกมาแล้วชนไปที่เลข0ถ้าส้นแบบนี้แล้ว โอ้อันตรายขนาดนะครับเด้ออันตรายแฮงถ้าส้นแบบนี้นะครับ ส้นแบบที่ว่ายับเลยนะครับเนาะ แบบว่าบ่เบรกเลยนะครับ แค่นั้นก็18ล้อพ่วงนะครับ18ล้อพ่วงส้นเนี่ยมันสิเสียหายหลายปานใดนะครับถ้าชนแล้วนี่ยับเลยนะครับผม แล้ววันที่นี่เฮาได้มาแล้วที่เลข0นะครับเนาะงวดนี้เฮาได้ที่เลข0เฮาได้ที่เลข0เรียบร้อยแล้วหลักนี่เป็นหลักที่ มั่นนะครับเป็นหลักที่แน่นนะครับแล้ววันที่นี้เฮาสิมาเบิ่งเลข อีกสูตรหนึ่งก็คือ10สูตรส้น10สูตรนะครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียวคือกันนะครับผม เอานี่นะคือสูตรนี่นะครับเนาะ สูตรนี่สูตรของเขาก็คือ นี่นะครับ สูตรชนเด่นบนล่าง10สูตรนะส้น10สูตรนะครับ เอาเลข10สูตรมาส้นแล้วโตใดสิมาหลายกว่าหมู่ที่สุดนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่มันก็ส้นมาหลายงวดแล้วเด้อครับเด้อมันก็ได้มาหลายงวดแล้วนะครับสิได้เลขตัวเดียวนะครับจังสิได้เกียรตินะครับได้เลขเกียรตินะครับเลขเกียรติก็มาเข้าที่หลัก10ล่างนะครับผม ได้เลข7แต่ว่าอันนี้ได้เลข1นะครับได้เลข1ตัวเดียวชนที่เลข1มาเยอะที่สุดนะครับเลข1มาถึง5ตัวนะครับแล้วบานที่นี่ตัวนี้มันกสีมาเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับถึงส้นแบบนี้เนาะครับเนาะที่เข้าที่หลักหน่วยบนแล้วงวดต่อมานี่จังซี่นะครับผมงวดต่อมานี่ก็มันก็ไปส้นที่ เลข0นะครับเพราะว่าเลข0นี่มาถึง6ตัวนะครับมาหลายกว่าหมู่นะครับเลข0ส่วนเลข0เด่น0ได้0ตัวเดียวเลข0ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยบนออก750นะครับแล้วงวดต่อมานะครับก็คืองวดวันที่ สิงหานี่ได้เลข2บ่เขาเลยครับลดครับงวดนี้ลดนะครับเนาะงวดนี้ลดสำหรับสูตรนี้นะครับลดไปแล้วนะครับผม ลดไปแล้วแล้วมันก็บ่ไปส้นเลขเด่นเฮาพร้อมนะครับบ่ส้นเลขเด่นเฮามันก็บ่เข้าแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือกันนะครับอันนี้ก็ลดนะครับงวดที่ใหม่ๆสดๆร้อนๆคืองวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมาได้2 4 6ส้นไปที่3ตัวบ่เข้าจักตัวเลยครับบ่เข้าจักตัวเลยลดนะครับลด2งวดแล้วสำหรับงวดนี้นะครับได้เลขตัวเดียวนะครับงวดวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผม ที่จะถึงนี้1ตุลาคมที่จะถึงนี้ได้ ไปที่เลข0นะครับเลข0ชนถึง6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับชนเด่นไปที่0แล้วเลข0ตัวนี้นะครับมันก็มาเข้ากันกับตัวนี้บานนะครับ มันมาเข้ากันกับตัวนี้บานเอาแล้วบานเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ยบานนี้ เบิ่งยากแล้วบานนี้นะครับมาเข้ากับตัวนี้แล้วครับผมเลข0เลขนี่บ่เคยพ้อกันจักเทียได้เลข2สูตรนี่ครับไปคนละทางนะครับแต่ว่างวดนี้มาหากันแล้วครับส้นไปที่เลข0นะครับผม แล้วบานที่นี่เฮาสีมาจับนะครับเฮาสีมาจับคูเนาะบานเนาะครับเนาะผม นี่ครับจับคูจักน้อยครับผม เขียนหัวกระดาษจักน้อยเนาะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจักน้อยนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ข้างๆกันนี่แหละ จับ เขียนหนังสือก็ได้ จับคู่เด่นล่างเนาะผม 1 ตุลาคม 64เนาะครับ หลักสิบเฮาก็สิได้ไปที่1 2 3 4นะครับ หลักหน่วยเฮาไปได้ไปที่ เฮาให้0ตัวเดียวนะครับเนาะ หลักหน่วยให้0ตัวเดียวเด้อ แต่ว่าสำหรับเลขที่เฮาจับนี่เฮาสิจับกลับกันเนาะครับเฮาสิจับกลับกันพร้อมเด้อ เฮาสิจับกลับกันให้มันกลับพร้อมนะครับมันก็สิได้เลข8คู่นะครับผม เฮาสิจับ10นะครับผม เฮาสิจับ10 10 20 30 40 เฮาสิจับแบบนี้เนาะ แล้วเฮาสิเอา แล้วเฮาก็สิใส่กลับพร้อมนะครับ กับ 01 02 03 04นะครับผม เฮาสิให้ไปที่4คู่นี่นะครับเนาะ8คู่นะครับผม สำหรับเลข8คู่นี่ เฮาสิให้เด่นไปที่ เฮาสิให้เด่นไปที่2คู่นี่เนาะครับเนาะ2คู่นี่ นะครับผม10หลอนหลอนหลอนมาปีละเทียได้บานเด้อพี่น้องเอ้ยบาน นะครับผม เราจะให้ไปที่1001นะครับ1001นะครับ นะครับ1001นะครับผม แล้วก็ให้เด่นนะครับ เลขเด่นก็คือเลขวิ่งแล้วครับ เอาให้ไปที่เลขเด่น เด่นให้ไปที่1นะครับ เด่นให้ไปที่1ครับ1ตัวเดียวนะครับผม ให้ไปที่1เลย นะครับเฮาสิวงเอาเบิดเลย นะครับเพราะว่าให้เด่น ไปที่1นะครับผม เด่นไปที่1นะครับ นี่นะครับเด้อ สิให้ไปที่1001นะครับ เด่นที่สุดนะครับผมในงวดนี้นะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ2564นี้นะครับผม อันนี้ล่างนะครับเขียนตัวใหญ่ๆเลย เพราะว่าเดี๋ยว มันสิหลงกันเอา ล่างนะครับ นะครับผม เฮากะสิให้ไปที่เลขนี้นะครับผมเอาสำหรับเพื่อนๆนะครับวันที่1ตุลาคมนะครับผม1ตุลาคม นะครับเลขล่างนะครับผมให้เด่นไปที่10012คู่นะครับผมแล้วก็เลขวิ่งนะครับหรือว่าเลขเด่นตัวเดียวให้ไปที่เลข1นะครับผมให้ไปที่เลข1ตัวเดียว อย่างนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมเอา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ